สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะ
สวัสดีค่ะ ทีมงานจอสว่างทีวีของเรา เบล
จอร์ดฮะ
เดี๋ยว
ช่วงนี้ร้อนต้องมาหาอะไรกินนะ
ไม่ไหวละร้อนมากเลย
เออก็มันมีอะไรแฟนเพจแนะนำมาเยอะ
อืม ใช่
อ่า
ขนาดแบบเพิ่งเพิ่งจะแบบเปิดตัวไปไม่เท่าไหร่เนาะแต่คนแนะนำมาเยอะอ่ะ
อ่า ใช่ครับผม อืมแล้ว
ก็เลยแบบว่าเราถึงต้องมา
อ่ะมันดูเท่นะเออมันเข้ากับพี่ดีอ่ะ มันเท่ไง
อะไร
กัปตันน้อย
เดี๋ยวเราพากันเข้าไปข้างในดีกว่าพี่
อ่าโอเค
ดูข้างในว่ามีอะไรในครัวในครัว
ไปดูกันเลย หมุนหมุนขออนุญาตนะครับ ทำอะไรอยู่ครับ
ขออนุญาตบุกครัวค่ะ
ครับผม
วุ่นวายอยู่เลย เราจะคุยกับใครพี่
ฮะ
เราจะคุยกับใคร
เชฟ
เชฟ
คุยกันสองคนนะครับคุยกับน้องเชฟ
สวัสดีครับโอ้ นี่เชฟ
พี่เฟียส
พี่เฟียนนะครับอ่าขออนุญาตบุกครัวนะครับเดี๋ยว วันนี้จะทำเมนูอะไรให้ทานนะครับ
โคตร
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ อย่ารอช้าเหมือนนะแปลกๆว่า
แปลกๆ
โอเค อย่ารอช้าเดี๋ยวเราลองให้เชฟ
จัดให้เราสักหนึ่งหนึ่งโบก <laughs> ว่าเป็นยังไง
ทำให้ดูเลย เมนูโชว์กันไปเลย วันนี้เราบุกครัวเลยครับ
ค่ะ
ครับอ่ะ
โอเค หน้าตาดีมาก
นี่
แล้วก็จะเสิร์ฟพร้อมกับ
น้ำจิ้ม
พร้อมกับน้ำจิ้ม อ่า
โอ้โห
ศรีราชาครับให้ครับ
เมนูนี้คือ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ อ่ะตอนนี้เรา
ขายแม็กของของเบล
เราได้อาหารมาแล้วหลังจากที่เราไปลุยในครัวมา
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟย์ค่ะก็ทำเมนูเครื่องดื่มอยู่ที่ร้านกัปตันน้อยค่ะ
อ่า ครับ
สวัสดีครับผมเชฟเฟียสครับก็ดูแลเรื่องอาหารครับ
อืมเดี๋ยวเราเข้าเรื่องอาหารกันเลยนี่เป็น
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ
อ่ะแล้ว
คือมาต้องสั่งใช่ไหมตัวนี้
ใช่ลูกค้ามาจะต้องสั่งครับ
ครับ
รสชาติจะเป็นออกสไตล์แบบไทยผสมจีนนิดหน่อย
ได้กลิ่นหอยทอดนิดๆอย่างที่บอก
ใช่ครับได้กลิ่นเป็นประมาณนั้นครับ
ค่ะ แล้วตัวต่อไปตรงนี้
อันนี้ครีมซอสเพนเน่ครีมไข่กุ้งครับ
ครีมซอสเพนเน่ครีมไข่กุ้ง
เน่ไข่ไข่กุ้งก็
แล้ว
นี่อันนี้อันนี้คือ
ยำกะหล่ำกุ้งสดครับ
ยำกะหล่ำกุ้งสด
ยำกะหล่ำกุ้งสด
อันนี้ลูกค้าก็สั่งเยอะพอสมควรครับ
นะครับ อืม
จะมาจะต้องเหมือนหอมหอมหอมแดงเจียวครับแดงเจียวช่วยให้
หอมหอมแดงเจียวกระเทียมหอมแดงอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เหมือนใส่ในก๋วยจั๊บอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ให้ให้ลูกค้า ใช่ประมาณนั้นแหละครับผมก็มาดัดแปลงอันนี้เป็นเป็นสูตรของคุณแม่
ดูน่าทานขึ้นมาเยอะเลยค่ะงั้นใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปน้ำเบลถามอันนี้ก่อนเลยเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
อ่ะ
สีมันสดใสสดใสมาก
เออ
ก็อันนี้ก็จะเป็นกัปตันน้อยโซดาค่ะ ก็จะใช้เอ่อเป็นกลิ่นเลมอนกับเอ่อ
ค่ะ
green apple ค่ะ ใช่
อ๋อ
เลมอน
รสชาติมันก็จะแบบออกซ่านำ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
เหมาะสำหรับคนซ่าๆ
พี่กินกาแฟนะแต่มาปุ๊บพี่อยากสั่งเลยอะเห็น
<laughs> ทำไมอ่ะ
มันสวยไง
แล้วแล้วตัวนี้ล่ะคะกาแฟ
ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเอสเปรสโซ่เย็นค่ะ
เอสเปรสโซ่นี่ไง
อ่า
ก็จะ
พี่
มันๆหน่อยใช่
อันนี้ทำเครื่องดื่ม
ถ้าหน้าร้อนอย่างนี้ต้องต้องลองแวะมา
ใช่ เหมาะกับเขาด้วยทำออกมาสวย
อืม
หนูไม่กล้านั่งใกล้เลยเนี่ยตันเลย
หมองเลยอ่ะ
มองเลยยิ่งแต่มองมองอยู่มอง
ใช่ค่ะ
อะไรนะขออีกรอบนึง
เมนูนี้คนสั่งเยอะด้วยอ่ากัปตันน้อยโซดาค่ะ
กัปตันน้อยโซดากินแล้วซ่า <laughs> ไม่มีสิ้นสุด
ฝากร้านหน่อยครับใครที่อยากมาเปิดเวลาไหน
หร้านใครที่จะ มาใช่
ก็ร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงสองทุ่มนะครับก็ มาจากมาจากหัวทะเล
ครับ
นะครับวิ่งไปทางเส้นไปทางแปลงจักราชนะครับพอถึงสะพานสะพานใหญ่ก็ยูลงจากสะพานยูเทิร์นที่ยูเทิร์นที่สองครับแล้วก็วนกลับมาสามเมตรก็จะเห็นป้ายร้านร้านกัปตันน้อย
ค่ะ อ่า
ครับ
ค่ะอ๋อแล้วก็ร้านปิดทุกวันจันทร์ด้วยค่ะ
อยู่ตรงนั้น
อ่า
อ่าสำคัญตรงนี้ครับ
ทำไมต้องหยุดทุกวันจันทร์เกือบทุกร้านเลยที่เราไปสัมภาษณ์มาทำไมถามหน่อยได้ไหม
ลองเปิดวันจันทร์ไหมครับเผื่อขายดี
ลองเปิดวันจันทร์ดูไหมว่าขายดี
ไม่มีที่ไปแล้ว
ใช่ทุกที่นี้
ครับ
หยุดวันจันทร์เยอะเลย
ทาน
อย่างนี้โทรมาสอบถามได้ไหมคะ
ได้ได้ครับเบอร์
เราไปข้างล่างให้
อ่าครับ
ได้ครับได้ได้
<laughs> ตามตามตรงนี้
งั้นฝากเป็นเพจร้านก็ได้ค่ะก็เพจร้านนะคะก็จะเป็นกัปตันน้อยคาเฟ่แอนด์แฮงเอาท์ค่ะ
ได้ค่ะฝากเพจ ถูกใจได้
มีโปรโมชั่นอะไรก็จะลงในเพจก่อน
อ่า
ครับ
อย่างนี้มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าจอสว่างทีวีไหมคะ
เออ แฟนเพจเอาอันนี้
ก็
ลดห้าเปอร์เซ็นต์
สดครับไม่ได้กิน
ถ้าบอกว่าอ่า
มาจากรายการ
มาจากรายการจอสว่างแล้วกันค่ะ ก็ลดห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่า
ครับ
ได้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยโอเคค่ะเดี๋ยวต้องขอตัวไปแอบชิมก่อน
ครับ
ได้ครับ
รบกวนเจ้าของร้านมานานแล้วด้วย
ครับขอบคุณ
ครับ
<laughs> ขอบคุณ
มากคร
ครับไม่เป็นไรยินดี
มากค่ะ
ับ
ยินดีครับสวัสดี
ครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ช่วงของเราละตอนนี้
ทำเพื่อจอสว่างอีกแล้วอ่ะ
<laughs> อันนี้อ่ะเบลลองชิมอันนี้
นี่เบลจะลืมชื่อแล้วนะ
อะไรวะ
พาสต้าแพเน่ครีมไข่กุ้ง
อ่า จัดไป พาสต้าแพนเน่ครีมไข่กุ้งนะครับ
ตัวนี้แบบอื้อหือขอชิ้นเล็กๆก่อนแล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้น่ากรีเลยเลย <laughs> นี่
อืม กุ้งด้วย
ไม่เอาพี่เดี๋ยวก่อน
ฮะ
อืมติดใจเมนูนี้ อื้อหือ
อ่ะยำ
ยำกะหล่ำยำกะหล่ำกุ้งอืม
ดูครับโอ้โหเต็มเต็ม
คือแบบ เราเราก็ไม่เคยเห็นที่ไหนทำอยู่แล้ว
ใช่ครับ
น่าจะเป็นที่แรก
อืม อืม
ลดความอ้วนอยู่อ่ะ
อืมอร่อย เออเว้ย
อืม
ได้อ่ะ
อืม หนูขอ
ต่อไป
อร่อยอ่ะ
อันนี้
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อ่า
มันจะมีความเป็นไทยกับจีนผสมกัน
อืม อ่า
กลิ่นของมันอ่ะจะคล้ายๆกับหอยทอดแต่
อร่อยอร่อย
ซอสราชาสีราชาพูดผิด ลืมบอกเพราะว่าพี่เจ้าของร้านเขาบอกเรามา
ใครอยากมาลองมาโดนก็ลองมาลองมาดูนะครับ
ใช่อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
ร้านก็สวยน่ารัก
เจ้าของร้าน
น่ารัก
มากไหม
เอาไปเลยห้ากะโหลก
<laughs>
ต่อช้าต่อไป
น้ำ
เครื่องดื่ม ร้อนๆอย่างนี้ต้อง
signature ของร้าน
อ่า
กัปตันน้อยโซดา
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันจะมีความมันมีอะไรอะแอปเปิลแอปเปิล
มันมี
แล้วก็ ต้นไม้
กระเดะกระแดะเนาะ
เลมอน แล้วก็เนี่ยไอ้ลูกกันเนี้ย
เชอร์รี่อืม
เชอรี่
อืม
มันจะมีความซ่า
ลูกเชอร์รี่อืม
ตรงนี้เปรี้ยวและซ่ารวมกันไป วิธีการกิน เราอย่าไปจึ๊กจึ๊กไม่ดี
เป็นไง
อย่างที่บอกเหมาะสำหรับคนซ่าๆอย่างเบล
แต่กาแฟร้านนี้เข้มข้นนะ อร่อย
อืม
ร้อนๆมากินนี่ดีมากเลยนะ
ตัวนี้แนะนำค่ะ
โอเค ถ้าใครอยากมาก็ ลองมาดู
ใช่ลองมาดูลองมาโดน
กับร้านกัปตันน้อย
ใช่ ทำไมถึงกัปตันน้อย มาถามเจ้าของร้านได้ มากับคนที่เรารักใช่
พาคนพิเศษมาฮะน่ารักดีร้านน่ารัก
มากับ ใช่ใช่
เจ้าของร้านก็น่ารัก เชฟก็หล่อ
อ่ะ
พิธีกรก็เท่ เฮ้
เฮ้ยตอนคู่ก็น่ารักเฮ้ย
ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์รายการด้วยครับผม
ใช่ค่ะ อ่ะหรือใครอยากสนับสนุนเราก็ได้นะจ๊ะ <laughs> ไม่ว่ากันตรงนี้ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปชิมก่อนค่ะ หิวแล้วอยากกินให้หมดตรงนี้เลยอ่ะ
ครับผม ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ขอบคุณครับ